สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้กลับมาอยู่กับ 1276 TVCH กันอีกเช่นเคย วันนี้กลับมากับ EP ที่ 3 หลังจากที่ไม่ได้ทำมาประมาณ 1 สัปดาห์ได้มั้ง ก็กลับมาทำแล้ว เพราะว่าตอนนี้เปิดเรียนแล้ว ก็เลยต้องทำช้าหน่อย โอเค ต่อ อันนี้คือเราให้เพื่อนเข้ามาเล่นมันก็เลยมีเตียงเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็ทุบออกไว้ วันนี้มีแผนว่าจะมาหาแร่เพชรเพิ่มเติมนี่ เรามีแค่หนึ่งก้อนเอง แล้วก็ตอนนี้ฟาร์ม sugar cane เราก็ได้ขยายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาดอกไม้มาแปะ แล้วก็เห็นความแตกต่างไหม นี่บ้านเรา ไม่รู้ว่าแย่ลงหรือดีขึ้นนะ มันไม่เรียบๆละนี่ เอา slab มา แปะๆไว้รอบๆบ้าน ให้มันดูมีมิติหน่อย แล้วก็ฟาร์มแครอทของเราก็ เอา slab มาวางแล้วจะได้ไม่ตกน้ำ ตรงนี้ก็รั้วเพิ่มเติมอ่ะเนาะ แล้วก็ฟาร์ม sugar cane เราขยายเพิ่มขึ้นแล้ว เป็นสี่แถว สี่แถวแล้วก็น้ำ3ช่อง โอเค ตอนนี้มีแผนว่า จะลองไปสำรวจตรงนู้น ใช่ ลองไปดูกัน ไป let's go อยากได้อานม้ามากเลย จะได้ขี่ม้าไป ไม่ต้องเสีย energy ไม่ใช่ดิ ไม่ต้องเสียหลอดอาหาร ถ้าคลิปนี้เรียก energy กับหลอดอาหารสลับกันก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มันก็อย่างเดียวกันแหละ คล้ายๆกัน อยากลองไปเฉยๆตรงนั้นว่ามันมีอะไรไม่ได้ไปหานอกรอบมานะ แค่อยากลอง อ้าวกระโดดไม่ติดเลย โอเค let's go ไปกัน ตรงนี้คือ มันเหมือนจะเป็นป่าด้วยแหละ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะในการสร้างบ้าน แต่จะไม่ตอนนี้ยังไม่แจกซีนะ ไม่มีวันแจกหรอก มันเป็นซีที่ดีมาก เธอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละมันจะมีหมู่บ้านหลายที่ ไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ยหมู่บ้านจริงว่ะ เฮ้ย ของจริงของจริง อ้าว ใครสั่งใครสอนนั้นแปะท็อตอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยของจริง เย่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 อ่ะอ้าว มีท็อตเพิ่มไหมไม่มีเค หมู่บ้านจริงว่ะทุกคน ดูนี่มีอาชีพอะไรบ้าง เฮ้ยหมู่บ้านจริง เฮ้ยมีของ แอปเปิล อย่าเลย เฮ้ยหมู่บ้าน แล้วสำรวจหมู่บ้านนี้เสร็จก็ไปลงเหมืองต่อ มันจะมีเหมือง มันจะมีเหมืองจุดหนึ่งอ่ะที่อยากลงมาก แต่ต้องไปหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เฮเบล ก็ไว้งั้นแหละเฮเบลอ่ะ เฮ้ยแปลงข้าวเหรอไม่มี เฮ้ยเอ้ยแปลงข้าว โอเค ดูสิ มันคืออะไร บีทรูทงั้นไม่เอา บีทรูทอีกแล้ว ไม่อยากได้เลยบีทรูทเนี่ย มันกินไม่อิ่มทุกคน งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า หมู่บ้านตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยแถมต้องไปกลับบ้านไปเอาทอดอีก โอเคตัดภาพไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกัน ทุกคนคือมีอะไรมาจะบอก คือว่า เราลืมกดอัดด้วยตอนที่เราลงเหมืองเสร็จแล้วอ่ะคือลืมกดอัดแล้ว พูดไปเยอะแล้วด้วย เนี่ยตัดภาพมาอีกทีนึง ดูชุดเกราะโอ้โหแล้วดูเพชร คือลืมเว้ย ถ้าใครถามว่าเปิดอโลชีตหรือเปล่าแล้วก็เสกเพชรมาแล้วก็อ้างว่า ลืมกดอัดก็ตามภาพนะนี่ ไม่ได้เปิดไว้จ้า ไม่ได้เปิดอโลชีต หูคือตกใจหมด นึกว่าไฟล์คลิปหายสรุป ลืมกดอัดใช่ลืมกดอัด โคตรแย่เลย เพชรที่เหลือเราเอาไปทำของพวกนี้หมดแล้วส่วนชุดเกราะตรงตัวเนี่ย ก็ ทำหน่อยแล้วกัน เอาให้ครบเซตเลย เฮ้เดี๋ยวนะ ทำมาทำไมทั้งสองอันเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ก็เก็บของไปให้หมดเลยของที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่นของหินอะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้แน่นอน 100% อ้าวจะมืดแล้วโอเค นอนเลยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ในช่องเนี้ย ถ้าใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณด้วย ส่วนมาอัปเดตชั้น 3หน่อยก็คือ ใช่ ทำระเบียง ขึ้นไปบน ยังไงอะเพดาน ประมาณนั้น ก็อันนี้เนี่ยเอาไว้ดูชมวิวเฉยๆ กะวันนี้กะจะมาหา obsidian ไปลง Nether นะ เฮ้ย เราทำเลยไหมประตู Nether เราอาจจะมีอยู่นะ5บล็อก5อัน โถมีแค่เนี้ย โอเคโอเคก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว แต่ประตู Nether เราอย่าวางไว้ใกล้บ้านจนเกินไป เดี๋ยวซอมบี้ pigman มันไล่ฆ่าเรา ได้ง่าย ฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด จริงๆมันก็ไม่ได้ไล่ฆ่าเราหรอก แค่เราไปตีมันเอง เราวางประตู Nether ได้แค่นี้ทุกคน ที่เหลือเราก็ต้องไปหามาเอง ซึ่งเรายังไม่เจอแหล่งลาวาเลยนะ หลังจากที่เราไปลงถ้ำมาเราก็ยังไม่ได้เจอเลย จุดที่มันมีลาวา จุดที่มันมีลาวา นี่เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันอ้ว ถ้ำนี้อันตราย มาละมันมาละ อย่าออกไป โอเค เราอย่ามาถ้ำนี้เลยดีกว่า เคยเข้าไปแล้วเกือบตาย <laughs> เดี๋ยวเราจะนับการตายไว้แล้วกันว่าเราตายไปกี่รอบละ แต่ที่แน่ๆห้ามเกิน5รอบ ถ้าเกิน5รอบก็คือจบปิดซีรีส์เลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปหาลาวามาจากไหน อย่าบอกนะว่าเราต้องข้ามแม่น้ำไป หมู่บ้านนั้นเก่าอ่ะ โอ้ ไกลเลยทีนี้ เอาของออกจากตัวก่อน ไม่อยากได้ออกไป ท่านเดี๋ยว ตัดไปตอนเจอลาวาเลยแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว เอาล่ะ กลับมากับถังลาวาทั้ง5ถังไม่พอให้มันรู้ไป เอาหน้าบ้านนั่นแหละ ยามฝนตกก็ไม่เว้น บล็อกดินเหรอแปะโอเค จำสูตรไม่ได้ฮะลาวาต้องชนกับ น้ำเปล่า ใช่โอเค ได้เวลาใช้แล้ว Diamond Pickaxe เย้ รอ ซอมบี้ตกใจหมดเลย โอ้โห ไปไกลๆเลย ตกใจหมด กำลังขุด obsidian ดีๆ มา ตักน้ำ ลาวาโอเค ก็อย่าลืมเอาไปต่อเติมได้แล้วกัน โอ้ Holy shit โอ้ skeleton อย่าระเบิดอย่าระเบิดนี่คือบ้านฉัน Holy shit กลับบ้านละ ไม่อยู่แล้วด้านนอก มันโหดร้ายและอันตราย โอ้โห monster nearby แล้วโอเค โอ้ย โอ้ my god monster หน้าบ้านเพียบเลย โอ้ shit อย่ายิง อย่ายิง งั้น creeper มันเป็นอะไรที่แย่มากตุ้มโอเคเรียบร้อย สุดยอดไปเลย creeper ทำได้เร็วมาก ไอ้พวกนี้ โอเค แล้วก็ต้องมานั่งอุดรูใหม่อีก งั้นเดี๋ยว ตัดเลยแล้วกันตอนที่ ทำประตูนรกเสร็จ โอเคได้เวลาไปแล้วล่ะ สำหรับ Nether น่ะ ได้เวลาละ ได้เวลาตะลุย Nether กันทุกคน ดูซิว่าจะไปโผล่ในไหน ถ้าโผล่ในที่แย่ๆนี่คือกลับเลยนะ แน่นอนแล้วว่ามันต้องเป็นที่ดีๆ ขอร้องเถอะที่ดีๆ เตรียมของก่อน เอ้ยไปเตรียมอาหารก่อนดีกว่า18 อันไม่น่าจะพออยู่ละ อาหาร wheat.etc โอเค แครอท เอามาให้ครบ1 stack เอามา โอเค เดี๋ยวนะ เออว่ะ โอเค1 stack นั่นแหละ พอแน่นอน อาหาร ไปกันทุกคน เย้ ในที่สุดเราก็จะมาถึงจุดนี้จนได้ จุดที่มันสามารถก้าวหน้าให้เราไปถึงจุดที่มันเป็นยุค Netherite ได้ แปะ แปะ แล้วก็จะได้ Netherite แล้วทุกคน 3 ปูม กิน หวังว่าจะไม่ใช่ biome crimson นะ ที่ไหนวะเนี่ย ว้าว ก็ดีนะ ทำทางไม่ให้ตกก่อนดีกว่า เฮ้อ เสา อย่างนี้มัน ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ ตาฝาดไปเองหรือเปล่า ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหมทุกคน จริงๆด้วยแฮะ Holy Nether Fortress ของจริง โอ้ ฉันเห็น Blaze ฉันเห็น Blaze มันอยู่ตรงนั้น มันเล็งมาที่ฉัน ฉันว่า ไม่น่าจะอยู่รอด ต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนทุกคน ก่อนที่จะมา Nether Fortress ตรงนี้ได้ ไม่งั้นตุยเย่แน่ ทำฐานแบบ ghast ก็กลัว Blaze ก็กลัว Piglin ก็กลัว ทุกอย่างใน Nether มันไม่ปลอดภัยทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจ Nether Fortress เด็ดขาด บล็อกจะพอไหมหนอ ไม่น่าจะพอนะ เดี๋ยวต้องเอากับโอ้ magma slime อย่างนั้นเหรอ ฉันว่าฉันชิบหายแน่นอนถ้าเกิดอยู่ในนี้ บล็อกหมดพอดี โอเค let's go กลับบ้านเถอะ กลับบ้านกันเถอะ ที่นี่มันไม่ปลอดภัย เราต้องกลับไปเอาของ อย่างเช่นดินเป็นจำนวนมาก ใช่ ดินจำนวนมาก เดี๋ยวนะ ไข่มันลายมาอีกแล้ว อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค คลิปนี้มันค่อนข้างนานหน่อยแล้วกัน เดิร์ด อ้าว อ้าว ไม่มีดินแล้วแฮะ cobblestone ไปก่อนก็ได้อะ แล้วแต่นายเลย เพราะว่าดินยังไง ghast มันก็ทำลายได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปปรับแต่ง Nether ไปปรับแต่งประตู Nether นอกรอบแล้วกัน โอเคไปกัน กลับไปที่ Nether โอเค เรียบร้อย มันอาจจะน่าเกลียดหน่อยนะทุกคนก็อย่า ไปสนใจมันเลยเพราะว่า เราอยู่ติดกับ Nether Fortress อะนะ มันก็ต้องรีบๆหน่อย รีบๆสร้างรีบๆไป เพราะว่าที่นี่มันไม่เคยปลอดภัย อย่าลืมที่จะต้องป้องกัน ประตู Nether ของคุณด้วย แปะ แปะตรงทางก็เอ้ยเฮีย ตกใจหมดเลย มาทำไม ไปไกลๆ มายุ่งด้วยแล้วครับมายุ่งด้วยแล้วครับขอโทษครับผมขอโทษ เห็นไหมทุกคนมันไม่ปลอดภัยเฮ้ย ยังจะมาอีกเนาะ ไอ้พวกเวนี่ อย่ามา ฉันขอร้อง อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน ชีวิตฉันมันมีจำกัด ต้องกลับไปเอาประตูอีก มันฉลาดทุกคนไอ้พวกนี้ อย่าไปดูถูกมัน มันก็ค่อนข้างฉลาดนะ โอเคที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ถ้าเราอยู่ต่อไป และตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วย รีบกลับบ้าน Let's go กลับบ้านไปนอน คลิปนี้อาจจะ20 นาทีกว่าๆแหละดูจากสภาพละ ที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โลกใน Minecraft นะมันไม่เคยปลอดภัยหรอก มันพยายามจะฆ่าผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา ประตู บานสุดท้าย โอเค ประตูไม้เบิร์ด ประตูไม้เบิร์ดนั่นแหละจะครองโลกนี้ กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้าน <laughs> กลับ Nether ไปแปะประตูให้รีบ ให้เร็วๆด่วนๆ ถือดาบรอไว้ก่อนเผื่อมันมีตัวอะไรเกิด ไม่มีนะ ไม่มีตัวอะไรเกิดนะ โอเค ไม่มี ก็ดีละ ตรงนี้คือจุดที่เราจะวางประตู รีบๆขุดว่าง โอเค เรียบร้อย ไม่ โอเค เนี่ยแหละ ฐานใน Nether มันอาจจะดูกากๆเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แคปหน้าจอไว้ด้วย นี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดตอนมา Nether ได้ โอเค แล้วก็ได้เวลา กลับบ้าน เย้ let's go โอเค นี่แหละ นั่งมองพระอาทิตย์ตกดินดีกว่า พระอาทิตย์ขึ้นแน่นอน อย่างนี้ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ จากทางช่องเรา ก็ไม่ต้องเข้าดิสนะ Discord อะในใต้คลิปอะอย่าไปเข้ามันไม่มีอะไรให้ทำเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใน part ที่ 4 บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บจุ๊บ